สวัสดีทุกๆคนครับผมวันนี้ เราก็มาที่ไร่นะครับผมวันนี้เราจะมาทำ เขาเรียกว่า เอ่อ ทำที่ตีข้าวนะครับผม เจอ โอ้เหนื่อยมากเลยมันมาเยอะนะครับผมแต่ว่าที่ไร่ผมเนี่ย ผมก็ทำกับพี่ชายนะครับผม ส่วนคนอื่นๆก็จะไปไร่ ไปตีข้าวนะครับผม ไร่ผมนี่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงคิวที่จะไปตีข้าวนะครับผม ต้องไปทำที่ตีข้าวก่อนนะครับผม เหนื่อยจังเลย นี่ คนมากันเยอะนะครับ เฮ้ยเหนื่อยนิดนึงฮะ อันนี้คือเขาเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผม ถ้าเขาเกี่ยวเสร็จนะ เขาจะไว้เป็นแถวๆอย่างนี้นะ นี่ จะไว้เป็นแถวๆอย่างนี้ทุกคน อ่ะ วันนั้นคือผมบอกว่าผมจะ เกี่ยวข้าวใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ไปอยู่กับนันประมาณอาทิตย์หนึ่งกลับมาถึงนี่เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับผม ก็เลยต้องรอ อาตีข้าวนะครับผมแต่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตีหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่ แล้วนะ แล้วก็มีคุณอามาช่วยด้วยนะครับผมวันนี้ น่าจะทำกันสามคนนะครับผม นี่ โอ้ เหนื่อยมากเลย บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน นี่ คุณอามาช่วยนะครับผมวันนี้นะ เราจะทำกันสามคนนะครับผม เราจะทำที่ตีข้าวตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ เราต้องทำ เราต้องเอาหญ้าออกนะครับ ทุกคนต่อไปก็จะมัดอย่างนี้นะครับผมมัดเป็นจุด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 นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือ การไม่ให้แบบเข้าเข้าเปลือกนะครับผมเข้าเปลือกมันกระเด้งออกนะครับผมอันนี้คือการนะครับผมอันนี้คืออ่าจะจะปูเต็นท์นะครับผมแล้วก็มากั้นไว้ตรงนี้อีกนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ อ่าเข้าเปลือกกระเด้งออกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มันมัดไว้นะครับผมมัดไว้แบบนี้นะครับผม ต้องมัดทุกเส้นนะครับผม ทุกคนตอนนี้เขาคือแบบ มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องทำอ่าเขาเรียกว่าที่ที่ที่จะเก็บข้าวนะครับผม เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ข้างล่างนี่เขาตีข้าวนะทุกคนไร่ข้างล่างเนี่ยครับ ไร่ข้างล่างนี่เขาตีข้าวอยู่นะ นี่คนที่แบกข้าวคนที่แบกข้าวก็ เห็นไหมทุกคนสีแดงๆ ส่วน ข้างล่างก็คือเขาตีข้าวนะครับผมมีเต็นท์เห็นไหม เต็นท์สีฟ้าๆนะครับผม เต็นท์สีฟ้าๆนี่ก็คือเขาเขากำลังตีข้าวนะครับผม คนน่าจะมาประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับ เพราะว่า เขาไปหลายไร่ไม่ใช่แค่ไร่เดียวนะครับผม ไปหลายหลายไร่คนก็เลยแบบจะแบ่งๆกันไปนะครับผม อันนี้ก็คือแบบมันเป็นที่ตีข้าวนะครับทุกคน
พอเราทำที่ตีข้าวกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเช้ามาก็จะมีการลงแขกที่ไร่ของผมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคนจะเยอะไหมนะครับผม คนที่จะเริ่มตีข้าวก่อนก็คือพี่สาวของผมนะครับผมเพราะว่าเป็น เจ้าของไร่นะครับผมก็เลยต้องตีก่อนนะครับผมแล้ว คนอื่นๆก็จะมาตีต่อนะครับผมถ้าคนเจ้าของไร่เนี่ย ยังไม่ได้ตีเนี่ย คนที่มาลงแขกเนี่ยก็ยังไม่สามารถตีได้นะครับผม จากที่เราตีเข้าได้ประมาณสักพักหนึ่งเราก็แบบ ทำเต็นท์ข้างบนนะครับผมเพื่อที่แบบ ฝนจะตกหรือแดดร้อนนะครับผมเราก็กันไว้นะครับผมเพื่อฝนตกหรือว่าอากาศมันร้อนเกินนะครับผมเราก็ทำเต็นท์ข้างบนขึ้นมานะครับผม คลิปนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้ถ่ายแบบจบๆเลยนะครับผมผมก็ถ่ายแค่ตอนที่ตีข้าวแล้วก็ส่วนตอนที่เขาเก็บข้าวเนี่ยผมไม่ได้ถ่าย ก็เพราะว่าผมต้องไปส่งน้องไปฉีดวัคซีนนะครับผมตอนแรกๆก็ไม่คิดว่าต้องไปส่งหรอกพอสุดท้ายต้องไปส่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็